เมื่อวันที่ 7 มกราคม 2566 สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานอำนาจเจริญ ดำเนินการเปิดฝึกอบรมระดับฝีมือ โครงการยกระดับเพื่อเพิ่มศักยภาพ ฝีมือและสมรรถนะแรงงานรองรับการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีรุ่นที่ 1/2566 สาขาการเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรด้วยการแปรรูป 30 ชั่วโมง ระหว่างวันที่ 7 ถึง 11 มกราคม 2566 จำนวน 20 คน ณ อาคารฝึกอบรม กลุ่มเกษตรอินทรีย์ บ้านหนองเม็ก ตำบลคึมใหญ่ อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ
นะคะโยเกิร์ตนะคะโยเกิร์ตไขมันต่ำนะคะ ตัวนี้ความใช้ Richesse นะคะ low fat นะฝาสีแดงหรือฝา มันจะมีอีกฝาหนึ่งก็คือฝาสีขาวนะคะ ดูด้วยนะที่รักจ๋าเวลาที่ไปซื้อนะคะว่าแม่นว่าไว้ขวดโยเกิร์ตนี่เอามาเลยว่าแม่น ต้องดูด้วยนะคะ ไม่ใช้ไม้ละนะคะ ต้องดูด้วยนะคะ ดูคำว่า low fat ด้วยนะคะ